สบายดีเนาะสบายดีตอนนี้เราก็มาอยู่อ่าสวนเสือป่าแถวอันบ้านเกินเนาะนี่มาอยู่เต็นท์มื้อนี้ก็ประมาณมีสองเตียงนอนเนาะนี่เข้าอยู่ในเต็นท์เนาะงามงามเนาะนอนเนาะเต็นท์นอนทางในเนาะมีเปิดแอร์เนาะสามารถเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เนาะนี่นี่สามารถเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เลยเนาะมีหลายเต็นท์เนาะอยู่สวนเสือป่าบ่อนนอนเนาะมื้อนี้คืนนอนอยู่นี่เนาะมากับประมาณ อ่าห้าสิบหกสิบคนเนาะอืมกับทีมงานเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่สวนเสือป่าเดี๋ยวไปอาบน้ำออกไปเฮ็ดกิจกรรมข้างนอก ตัวนี้ก็รับประทานอาหารเรียบร้อยเนาะนี่เนาะเกียงมาเลยเนาะนี่โต๊ะตั้งเนาะเฮ็ดอาหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะพุ่นละกิจกรรมอ่าอยู่ไปบ่เป็นแจ้งเนาะอยู่สวนเสือป่าเนาะพุ่นละไปอยู่พุ่นละเนาะไปเฮ็ดกิจกรรมบนสัตว์หลายๆเดี๋ยวเราติดตามไปเด้อนี่กำลังไปเนาะนี่อยู่สวนเสือป่า
โอเคแม่สังกัดลงอีกนิดนึงซุกสูงพดเออสมุนปันโอเคโอเคทุกคนเนาะตอนนี้จะให้ทุกคนเป่าให้หน่วย และคู่ที่หนึ่งต้องไปก่อน ไปฮอดปุ๊บตุ้ยฮอดปั๊บตุ้ยเลยเนาะแล้วก็ไปหยิบปุ๊บปั๊บน้ำตุ้ยมาคนละหน่วยแล้วเป่าให้แตกโอเคเนาะงงบอบอบอตัวนี้เห็นไปฮอดคนละคือทีมเลยหาโดนแล้วก็จะเสียเวลาของทีมทั้งหมดสีส้มโอเคมาแมนให้เป่ากันเลย เออตอนนี้ทีมเลย แล้วก็ไปยิบอ่าไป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 อ่าไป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 บ่อ่าบ่บ่ต้องบ่ต้องจับมือเนาะบ่ต้องจับมือเนาะโอเคอ่าอันนี้เป็นอนุโลมเพราะว่าทีมแรกเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งนะอ่ะ
อ่ามีมีเป่าหัวเป่า
อ้าวเป่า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 นะสองคนนี้
ลมมาลมมาลมมา
เป่าเลยเนาะ
บึดจึมบึดเอาเป่าเป่า
เป่าเนาะ
เป่าดูดเป่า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 
ไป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 เอาโอเคไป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 
เอาเบื้องหน้าเนี่ยเบื้องหน้าเนี่ยผู้ที่สามมาแล้วเป่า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 
เป่าเป่า
อ่าไปไปไป
เป่าเป่า
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีสามสิบ
เป่าเป่าเป่าข้าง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 มันจะบริหน้าเขาเป่าเป่าเป่า
เป่าลมมาลมลมเออ
มาเลยคนหนึ่งเลยคนหนึ่งสู้ๆไว้ไว้ต้องไปเลยไป
เอาสติสติมาสติมาสติ
อ่ะสู้ๆสู้ๆใจเย็นใจเย็นเป็นกำลังใจให้แม่
เอา
คนต่อไปสุดท้ายแล้วอ่ะสุดท้ายสิบเอ็ดวิเนาะ